สวัสดีครับผมคือ Good NiNE Gamer และนี่คือเกม Resident Evil 5 ครับผม part ที่ 8 มั้งนะ chapter เท่าไหร่วะ
What happened to Irving?
เกิดอะไรขึ้นกับเออร์วิงเนี่ย เงียบไม่พูด
Ah. Well, he can't have gone too far.
ก่อนนะ มันคงไปได้ไม่ไกลหรอก
Josh.
จอช
Thanks.
ขอบคุณนะ โอเคครับ เข้าใจ ธนู มีตัวเสือกเว้ย
Right. Thank you later. We got company.
ไปขอบคุณทีหลัง ตอนนี้เรามีพวกมาแล้ว
I'm on it.
We got you coming.
ฉันจัดการได้ เดี๋ยวคุ้มกันให้ โอเค มา
Here we go! Hang on tight!
ยิงหัว เฮ้ย เฮ้ย มันโยน โอเค โยนไม่โดน เฮ้ย ทางซ้าย ทางซ้าย เดี๋ยว เอาที่อยู่ใกล้ก่อน นั่นแหละ เฮ้ย หัวแตก ยิงเล็งยากว่ะ โอเค เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า ยิงถังน้ำมัน ถังน้ำมันหรือเปล่าไม่รู้ ข้างบน ยิง นั่นแหละ เคลียร์ทาง ข้างบน ยิง กระสุนหมดแล้วจ้า ยิง เฮ้ย ข้างบน ยิง แหก
Damn it, the gate's closed.
เยี่ยม ประตูปิด
See what you two can do to get it open.
ดูซิว่าทั้งสองคนทำอะไรได้บ้าง ทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ก่อนอื่นขอเก็บกระสุนก่อน กระสุนไม่มี 5 นัด ให้น้อยเหลือเกิน ยิงหัว เฮ้ย ซ่อม ยิงแม่ง ตายสิวะ กระสุนปืนกล ยิงหัว หัวแตก เอาให้เชว่า ไปเชว่าเอาไหม ตุ้ม เปิดซะ ส่วนปืนกล
You grab it.
เชว่าเก็บ เฮ้ย ยิงแม่ง อ๋อ ไม่โดนเหรอวะ 15 นัด โอเคครับ มา สับคันโยก โอเค ประตูเปิด ตุ่ม ศูนย์ปืนสั้น โอเค เยี่ยม ยิง หัวแตก เดี๋ยว ตัวหนึ่ง ยว เฮ้ยเฮ้ยมันจับ เออ อัปเปอร์คัตนี่ เหยียบซ้ำตายซะ โอเคหมดละ ไปดีกว่า เดินทางกันต่อ ไปลงไป มาเร็วเชฟว่าช้าเหลือเกิน ข้างหน้า เล็งนิ่งๆนิ่งๆ
All right,
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย เออตาย ยิงถังมา
Get down!
เฮ้ยบอม โอเค ยิง เฮ้ย นี่
Get down!
ม็อบโอเค ข้างหน้า ยิงระเบิดซะ หน้าอีก อีตายปึ้มตายซะ อี ธนู ไม่ใช่ธนูหน้าไม้อีตายซะ ธนูเอ้ย โดนอะไรวะ
You need to be careful.
Thanks. Another gate. Okay, you two know what to do.
อีกบ้านหนึ่ง โอเคทั้งสองคนรู้นะว่าทำไง โอเคครับจอร์จมึงรออยู่นี่แหละ ระเบิดมือ กระสุนปืนลูกซอง เอาระเบิดมือมาเลข5
Come on, you grab it.
อ่ะ เชฟว่าเก็บซะ กระสุนไรเฟิล แม่งมาละ ยิงนี่ช็อตซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อ๋อ โอเคเดี๋ยว ยิงหัวแตก ข้างบน ไม่มีมุมยิง ไม่มีมุม ยิงเรียบร้อย ไป ยิงช็อตซะนี่เอ๊ะ achievement เด้ง
Sheva.
อ่ะ
Okay, get the lever over there!
เชฟว่ารออยู่นี่ ไปงั้นเราไปดึงอีกอันนึง เอ้ยเก็บสิ เออ อ่ะเชฟว่าดึงเร็ว โอเคประตูเปิดเดี๋ยวหาวิ่งเก็บของกันนะทรัพยากรน้อยมากเลยตอนนี้ ไป อ่ะขึ้นไป กระสุนปืนสั้น เริ่มมีของละ เชฟว่า
Come on!
Okay.
มาสิ เดี๋ยวเปิดแผนที่ก่อน เอ้า
Come on!
Okay.
เชฟว่า โอ๊ยโอ้โห ข้างหลังแม่งมาไงวะเนี่ย ยิง ตายซะ นัดเดียว ไรเฟิลซอง เฮ้ยนิ่งๆ เฮ้ยไม่โดน เออนั่นแหละโอ้แมงงอกอีก
Come on!
Okay.
เชฟว่าไม่ขึ้นมาวะมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออแม่งกว่าจะขึ้นมา
You grab it.
Okay.
อ่ะเชฟว่าเก็บ ยิง ยิง น่ารำคาญที่หาเลยพวกแมลงเม่า อ่ะถีบประตู ตรงนี้มีของเก็บซะ สุนปืนสั้นเก็บ ไปเปิด ตุ่มตรงนี้ ระเบิดมือมึงคิดว่ามึงโยนถึงเหรอฮะ อ๋อไม่โดน โอเคโอ้ยงอกอีกแล้ว โหเยอะจังวะ เยอะชิบหายเลย เยอะ มาเยอะเหลือเกิน โอ้แม่งมาโคตรเยอะเลย เก็บครับกระสุนโอ้โห
You grab it.
Roger.
อ่ะเชฟว่าเก็บ
I owe you one.
เอาให้เชฟว่า เฮ้ย
Help me!
Come on!
เฮ้ยช่วยเออ
Okay.
I need ammo.
Use this.
Thanks. You grab it.
ไปเชฟว่าเก็บ
Okay.
เล่นกับ AI AI ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะ ยิงตายซะ นี่โอเคล่วง
Come on!
สมุนไพรสีแดง
Come on! Take it!
เก็บ
Okay.
เก็บซะ หัวแตก โอเคตาย เดี๋ยวขอเดินเก็บของก่อนนะเพราะว่ามันต้องใช้ของ ไม่งั้นไม่รอด กระโดดแป๊บ ลงไป ระเบิดมือ กระโดด ในบ้านมีของมีปืนลูกซอง นี่ไงได้แล้ว เดี๋ยว เอาไงดี อ่ะฝากระเบิด ฝากไปกับเชว่า อ่ะทีนี้เราเอาอันนี้มาใช้แทน เอ้ย มีโยกโน้มต่อย ตกน้ำไปซะไอเวน กระสุนปืนลูกซอง เชว่าเก็บ มา ยิงหัวแตก ตาย เออตาย ลูกซองเก็บไม่ได้แล้วกระสุนเต็ม โอเคเชว่าเก็บแทน อ่ะทางนี้ อะไรแป๊บๆเอ่ย อ่ะล้าง กระสุนแมกนัม เชว่าเก็บ ไปกระโดด น่าจะเก็บครบแล้วแหละของ ไป ทางนี้กลับไปหาจอช ป้า เดินทางต่อครับ
Okay,
ตัวหนึ่งตรง นู้น
let's go get this Irving.
ช่างแม่งมัน โอเคไปจัดการเออร์วิ่งกัน ของเต็มแล้วตอนนี้ cutscene หมอกหนามาก ไม่ใช่หมอก โอ้เวรละ อ่ะโชว์ เฮ้ย minigun แม่งยิงยังไงยิงไม่โดนวะโง่ชิบหายเลย ดู ดิ
They're gonna sink us! We've got to do something!
มันจะจมเราต้องทำอะไรสักอย่าง แต่แม่งยิงที่อะไรไม่โดนเลยเนี่ย โดนยิงโดนแต่น้ำ
We gotta get aboard that ship.
เรา
Hold on.
ต้องไปบนเรือ
Be ready.
เกาะไว้พร้อมนะ นะ นี่2 นัดเรียบร้อย ไอ้พวกนี้แม่งมีมินิกันแต่ยิงไม่โดน ไอเออร์วิง
What are you going to do about them?
จะทำยังไงกับพวกมัน
Playthings!
อะไรวะ
It was your master who
One more time. What are you going to do about them?
All right.
ทอง
I'll handle it.
Use it.
ใช้นี่ซะ เนี่ยเหรอ มันคือไวรัส มันคือปรสิตอะไรสักอย่างนี่แหละ
Won't you two just die already? You're making me look bad.
พวกมึง ยังไม่ตายกันอีกด้วยไง มึงทำพวกกูดูแย่มึงทำให้กูดูแย่นะเว้ย
Who do you think got this entire operation off the ground?
อะไรวะ
Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me.
แปลไม่ออก
But not anymore.
Don't do it!
อย่าทำนะเว้ย เรียบร้อย ปักเข้าคอ ฉีดเข้าไป ที่หลังมีอะไรงอก มันคืออะไร หนวดปลาหมึก
I'm far beyond anything you could ever hope to become.
อะไรวะ แปลไม่ออก แม่งกระโดดลงน้ำไปแล้ว อ่ะเรือโยก ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกทะเลยักษ์ ต้องสู้กับมัน
Shit.
โอเวนละ
I just had an extreme makeover!
เหมือนไอ้สารไซที่ของจริง เนี่ยคล้ายๆกันเลย อย่างเงี้ย มาเตรียมบวก เชื่อว่า
Status report.
Come on!
What the hell is that thing?
เฮ้ยมันอยู่นู่น
Just get out of here, Josh. It's too dangerous.
ไป
Sheva.
Roger. We'll try to stop it.
โอเค เชฟว่า คุมเลย
Understood.
ไปอีกอันหนึ่งดีกว่า
Get yourselves killed.
เฮ้ย อยู่ไหนวะ อ่ะมันขึ้นมาแล้ว ปืนกลยิงเลย ยิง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 เข้าไป เออหลุดซะ หลุดสิวะ เฮ้ย หลุด หลุด โอเคเกี้ยโอเคมันโผล่หัวมาแล้ว ยิงเข้าไป
Something that undergoes such a rapid transformation must have a weakness.
ตรงจุดตรงแดงๆยิงสิวมัน ยิงยิงยิง ไม่โดน เออยิงให้โดน โอเคปืนเริ่มโอพี มันมาแล้วมาแล้วหลบโอเคหลบได้ มาโผล่มา เฮ้ยมันอยู่นี่ ยิง ยิงยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงหัวมันยิงหัวสิวมัน โอเคมันลงไปแล้ว
Come on!
เฮ้ยกดหลบไม่ทัน
You need to be careful!
เฮ้ยหลบ
Okay, Roger.
Sheva.
Roger.
เฮ้ย โอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวรอ โผล่มาสิวะ มันอยู่นู่น ให้เชว่ามานี่ดีกว่า
Sheva.
ให้เชว่าคุมอันนี้ ผมกะระยะไม่ค่อยถูกนะก็เลยให้เชว่าเป็นคน ใช้อันนั้นดีกว่า มายิง ยิงหนวดต้องมัน ขา เออ เออเชว่ายิงแม่นวะ ลองยิงไม่โดน <laughs> มายิงหัวสิว เล็งเข้าไปที่สิวมัน เฮ้ยไม่โดนวะ เฮ้ย เล็งยากว่ะ เออนั่นแหละเชฟว่ายิงแม่นเลย เชฟว่า ยิง ยิงยากว่ะ อยู่ไหนวะนี่ไง ยิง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 เข้าไป ยิงยิงเข้าไป ให้โดน แม่งยิงยากว่ะ เฮ้ยหนวดมันเลย หลบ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  หลบหลบระวังระวัง อย่าโดนอย่าโดน อย่าโดนอย่าโดนเฮ้ย หนวดมันเลื้อยมาแล้ว หมดยัง มันมาทางนี้ว่ะ เดี๋ยวให้เชฟว่าคุมอันนี้ ไปเชฟว่าคุมอันนี้ โผล่มาดิวะ มาละ มายิงหนวดมัน ยิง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  เฮ้ยโดนวะเออ ยิงยิงเข้าไป เออนั่นแหละมาโผล่หัวมา โผล่หัวมา ยิงเข้าไป ยิงนั่นแหละเออเชฟว่ายิงแม่นเว้ย ยิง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 เฮ้ยปืนเริ่มร้อนแล้วเฮ้ยลบ กดลบไม่ทัน เฮ้อ มา
Come on!
ไม่โผล่มาแล้วอ่ะ เชฟว่าไปคุมอันนี้ ไปเชฟว่า ส่วนเราอันนู้นดีกว่า มา ยิงหนวดมันยิง ยิงนั่นแหละ เฮ้ย เมื่อกี้มีได้กดขึ้นลง เออนั่นแหละยิงไปซะ มาโผล่หัวมามึงอ่ะ ยิงแม่ง ยิงให้โดน เออเชฟว่ายิงแม่นเว้ย
Come on!
Okay.
มันจะโผล่ทางไหน เฮ้ย นี่ไง แม่งโผล่มาแล้ว
There's a little weasel!
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งคนละอัน ยิง ยิงเข้าไป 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 ตาย ช่วยตายให้กูหน่อย ปืนเริ่มร้อน หลบโผล่เฮ้ย เฮ้ยหลบ กดหลบไม่ทัน หลบไม่ทันว่ะ มา ยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เฮ้ยหนวด ยิงหนวด ยิงหนวด เออ ยิงหนวด เออ ยิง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 ตัวมัน ยิงที่ตัวมัน ยิง ปืนเริ่มร้อนละ เฮ้ย เฮ้ย กดหลบไม่ทัน มา โผล่มา ซับ ยิง ตายยิงวะ ยิงหนวด ยิงหนวด ยิง ยิงหนวด หลบโอเคหลบทัน เฮ้ยหลบอีก โอเคหลบทัน โอ้ ยิงหนวด เฮ้ยหลบ โอเคหลบทัน เฮ้ย โผล่มา โผล่มา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปนั่นแหละ เรียบร้อย เฮ้ย ตายซะ อ่ะค่ะ แล้วก็เด้งขึ้นมาบนเรือเหมือนเดิม <laughs> ห่อเหี่ยวเลยสิมึง
Tell me what you're planning to do.
Damn, Excella!
บอกมาว่าแผนทำอะไร
I guess I wasn't worth the good stuff.
แม่งเอ้ย เอ็กเซล่า
Ah!
อะไรอะ
Excella?
เอ็กเซล่าเหรอ
Where is this facility? Answer me. What is the Ouroboros project?
ที่นี่มันอยู่ที่ไหนบอกมา โปรเจกต์อูโบโรสคืออะไร
BSAA! Wow, you still are just on top of everything, aren't you?
BSAA เหรอ ว้าว
The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it.
อะไรวะ
What's changing? What are you talking about?
อะไร เปลี่ยน มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ย
Is it the Ouroboros project? Is that it?
มันคือโครงการอูโร โบรสไม่ใช่หรือไง
No one can stop it.
มันสายเกินไปแล้ว มึงหยุดไม่ได้ หรอก
Ouroboros is about to change everything we've ever come to know.
อูโรโบรส จะเปลี่ยนทุกสิ่ง
Chris!
คริส
Chris?
คริส
You're Chris.
นายน่ะเหรอคริส
What's so funny? How do you know about me?
ขำบ้า อะไรวะ มึงรู้อะไรเกี่ยวกับกู
All your answers await ahead, Chris. In that cave.
คำตอบรออยู่ข้างหน้าแล้ว
If you can survive long enough to get them.
อยู่ที่ถ้ำ ดูซิว่ามึงจะรอดไปนานแค่ไหนกว่าจะไปถึง
Dying's not so bad, but it's not gonna change anything.
ความ ตายไม่ได้แย่นะ
You're still screwed!
แต่มันไม่เปลี่ยน
We're wasting time here.
อะไรหรอก เสียเวลาเปล่า คริส อ่ะ เรียบร้อยครับ ตาย
Poor bastard.
สารเลวเว้ย
Now what?
ทีนี้เอาไง ต่อ
We keep going.
เราจะไปต่อ โอเคครับ จบ chapter 3-3 เจอกัน chapter ถัดไปครับผมสำหรับ chapter นี้ก็สวัสดีครับผม